สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มาจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนเมษายน 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ ก็สามารถ add ไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรให้สำหรับชาวเมถุนกันบ้างนะครับ ไพ่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวเมถุนนะครับอาจจะมีแนวโน้มของความรู้สึกที่อาจจะมีแนวความคิดมีในเรื่องของการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะต้องตัดใจนะครับแล้วอาจจะต้อง move on ในสำหรับบางคน แต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนนะครับฟังดีๆนะไม่ได้แปลว่าทุกคน บางคนอาจจะมีแนวความคิดในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะกล้าๆกลัวๆรู้สึกเหมือนแบบเรายังตัดไม่ได้เรายังมีความรู้สึกที่ยังห่วงหาอาทรยังมีความรู้สึกที่อาจจะยังรู้สึกแบบยังไม่กล้าที่จะตัดอะไรออกจากชีวิตของตัวเองไปอะไรประมาณนี้นะครับเลยมีความรู้สึกที่เราอาจจะต้อง healing ตัวเองไปสักพักหนึ่งแล้วก็อาจจะต้องทำความเข้าใจในเรื่องของความรู้สึกเรียนรู้ที่จะต้องอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นนะครับโดยการที่เราเริ่มมาโฟกัสที่ตัวเราเองก่อนแล้วเราจะค่อยๆเติบโตแล้วก็พัฒนาขึ้นไปเราจะมีความหวังดีๆเข้ามากับชีวิตอีกครั้งหนึ่งกับในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ความสัมพันธ์นะครับแต่ว่าในช่วงของเดือนนี้อาจจะยังไม่ใช่ความรักความสัมพันธ์ที่หวือหวาแต่มันเป็นความรู้สึกที่เราอาจจะยังสามารถเติบโตแล้วก็พัฒนายังได้รับโอกาสนะครับสิ่งดีๆที่เราใช้ความอดทนความพยายามของเรานั้นจะเกิดผลลัพธ์และผลดีกับตัวเราได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกันบ้างไพ่ประจำตัวของคุณเนี่ยได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญเนี่ยคือเด็กธาตุดินนะครับบางคนอาจจะคบอาจจะดูอาจจะดิวอยู่กับคนธาตุดินพฤษภกันแล้วก็มังกรนะครับหรือบางคนอาจจะเป็นคนธาตุลมกุมตุลแล้วก็เมถุนก็ได้เช่นกันนะครับก็อาจจะมีแนวโน้มของความรู้สึกที่เราอาจจะต้องลองโฟกัสตัวเองดูมากขึ้นนะครับแล้วก็พยายามเก็บเล็กผสมน้อยกับความรู้สึกโมเมนต์สิ่งดีๆนะครับเราจะได้มีความรู้สึกที่มันเป็นการแบบเปิดใจกับสิ่งต่างๆมากขึ้นเพราะว่าในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนอาจจะมีในเรื่องของแนวความคิดมีความหลากหลายนะครับในเรื่องของอารมณ์นะร้อยอารมณ์กับความรู้สึก7ถ้วยมา 7ถ้วยเนี่ยบ่งบอกถึงภาวะอารมณ์ภาวะความรู้สึกที่เราอาจจะดูทั้งกล้าทั้งกลัวทั้งคิดเยอะทั้งคิดมากจนไม่สามารถจับต้นชนปลายนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกได้ว่าตกลงแล้วสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกมันคือสิ่งที่มันเป็นความจริงหรือกำลังหลอกตัวเองหรือเข้าข้างตัวเองนะครับอะไรประมาณนี้เรามีความรู้สึกแบบสับสนนะครับเพราะ7ถ้วยเนี่ยมันเป็นทั้งสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่มันไม่ดีเนาะมีทั้งงูพิษมีทั้ง สัตว์ประหลาดนะครับมีทั้งแก้วแหวนเงินทองมีทั้งแบบความ ภาคภูมิใจความสำเร็จสิ่งต่างๆนะครับไพ่7ถ้วยจึงเป็นตัวแทนของความหลากหลายจนทำให้ชาวเมถุนลัคนาเมถุนนั้นมีความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับ จะว่าเข้าข้างตัวเองก็ไม่ใช่จะว่าแบบเหมือนเนกาทีฟกับตัวเองก็ไม่เชิงมันเหมือนเป็นความรู้สึกที่ยังกระอักกระอ่วนใจนะครับยังมีความรู้สึกที่ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจหรือยอมรับกับอะไรบางสิ่งบางอย่างมากเท่าที่ควรอะไรประมาณนี้อย่างที่บอกนะครับลองกลับมาโฟกัสตัวเองจากเด็กถือเหรียญดูก่อนเผื่ออาจจะมีโอกาสดีๆที่ทำให้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนั้นมีโอกาสที่ดีสามารถที่จะปรับตัวเองได้นะครับและคุณอาจจะสามารถมองเห็นแสงสว่างสิ่งดีๆเหล่านี้ได้อีกครั้งหนึ่งไพ่ The Star มา The Star คือความหวังคือการ healing ตัวเองนะครับการที่เราใส่ใจดูแลตัวเองเหมือนเรารักตัวเองมากขึ้นน่ะเรามีความรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นนะครับเหมือนเราไม่ต้องตามไม่ต้องไปแบบเหมือน ควบคุมนะครับไม่ต้องไป control นะครับกับเขาอะไรเลยเราอยู่เฉยๆของเรามีความรู้สึกดีๆของเรานะครับเราก็แค่ใช้ความอดทนใช้ความพยายามและทุกๆอย่างมันก็จะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็แก้ไขด้วยตัวของมันเองได้มีไพ่ใบนี้นะครับ The World มา The World เนี่ยหมายถึงการสิ้นสุดและการเริ่มต้น ไพ่บอกว่าถ้าเขายังเป็นคู่ของเราเขาจะยังอยู่กับเราต่อไปแต่มันก็อาจจะยังมีความอึดอัดใจเล็กๆนิดๆหน่อยๆที่เราต้องปรับและต้องเปลี่ยนแปลงร่วมกันนะแต่ถ้าเกิดเขาไม่ใช่คู่ของเราบางครั้งอ่ะมันก็อาจจะต้องมีโอกาสที่ต้องเดินจากกันนะครับหรืออาจจะต้อง move on ไพ่ใบนี้คือ8ถ้วยเกิดขึ้น8ถ้วยเนี่ยบางคนอาจจะต้องยอมรับความจริงกับความรู้สึกกับความสัมพันธ์ที่เขากับเราอาจจะไปต่อกันไม่ได้นะครับมันก็เลยทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นต้องตัดสินใจเลือกนะครับทางเดินในบางครั้งเราก็รู้สึกสับสนว่าตกลงเรายังมีความรู้สึกที่ยังผูกพันยังมีความรู้สึกที่ยังยึดติดยังมีความรู้สึกที่อาจจะยังรักเขาอยู่นะครับแต่มันก็มีทั้งอุปสรรคแล้วก็มีทั้งความรู้สึกดีๆปนๆกันไปเหมือนเรากำลังพยายามนะครับกับความรู้สึกสิ่งเหล่านั้นเราอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะเราอาจจะรู้สึกท้อนะในบางครั้งเนี่ยเจ็บไหมแต่คุณไม่ แต่คุณไม่ย่อท้อหรอกนะครับ คุณยังพร้อมที่จะสู้ต่อไปเพื่อความสำเร็จ เพื่ออนาคต เพื่อสิ่งที่ดีนะครับสำหรับสิ่งเหล่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับ มันมีแสงสว่างนำพาชีวิตให้กับตัวเรา มีความรู้สึกที่จะไปในทิศทางที่ประสบความสำเร็จได้ หรือสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาตรงนั้นได้สิ้นสุด เพื่อที่จะได้เป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้น หรือสามารถที่จะลงตัวกับความสัมพันธ์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นั่นเองเนาะ ดังนั้นเนี่ยคือไพ่บอกว่า บางคนนะครับอาจจะมีแนวโน้มของการปรับทิศทางของมุมมองที่ชัดเจนที่ดีขึ้น สามารถเคลียร์พลังงานในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น สามารถที่จะ move on จากความรู้สึกที่มันเป็น toxic relationship ได้ จนทำให้เรากับเขานั้นมีความรู้สึกดีๆ ได้รับข่าวดีนะครับ ไพ่ใบนี้คือข่าวดี3ถ้วย 3ถ้วยคือข่าวดีที่เราอาจจะได้รับโอกาสที่เขาอาจจะมอบให้กับตัวเรานะครับ เพราะมันมีแสงสว่างนำพาชีวิตให้กับตัวคุณนั้นไปสู่ความรู้สึกหรือความหวังใหม่ที่ดีกว่าก็ได้เช่นกัน บางทีคุณอาจจะได้ออกสังคมนะครับ ได้พบปะได้เจอกับใครบางคนนะครับ ที่อาจจะเป็นคนที่มีออร่าด้วย เป็นคนที่ค่อนข้างดูฮอต ดูมีเสน่ห์ด้วยนะครับเนาะ ที่อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกที่แบบ เหมือนรู้สึกมีความรู้สึกใหม่ fulfill ใหม่กับความรู้สึกอีกครั้งหนึ่งที่อยากจะมี ใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจและก็รักเรานะครับ แล้วก็มีความรู้สึกอยากจะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ดีๆอีกครั้งหนึ่ง ก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับใครที่กล้าตัดสินใจนะครับที่จะ move on กับความคิด มันจะทำให้ตัวเรานั้นกล้าที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า7ไม้คือถ้าคุณยังไม่ยอมแพ้ ถ้าคุณยังต่อสู้ คุณยังดิ้นรนชัยชนะความสำเร็จไม่ว่าคุณจะอยู่ต่อหรือคุณจะ move on ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นคนที่คุณออกแบบได้ เลือกได้ตัดสินใจได้นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีความหวังใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับในเรื่องของความรู้สึกของตัวคุณ ถ้าเขาไม่ใช่คู่ของเรา เราก็ต้องเดินออกจากความรู้สึกเหล่านั้น กล้าตัดสินใจ โดยการที่เราโฟกัสกับตัวเอง แล้วค่อยๆนะครับ ถอยห่างออกจากความสัมพันธ์ แล้วทุกอย่างก็จะหลุดพ้นนะครับ เราก็จะมีทางเดินใหม่ที่ดีกว่าก็ได้เช่นกัน อย่างที่บอกว่าอาจจะมีคนมาชอบเรามาจีบเรามาชอบเราก็ได้ เพราะเราโสดแล้วนะครับ เราอาจจะฮอตก็ได้เนาะ เพราะว่าเดอะสตาร์กับ3ถ้วยเนี่ยแปลว่าบางทีเราอาจจะโสดเราฮอตดูมีคนเข้าหามีคนเข้ามาจีบมาชอบเรานะครับ อะไรแบบนี้เป็นต้น แต่บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่า ฉันเพิ่งอกหักนะ พักก่อนดีไหม <laughs> อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ คืออยากจะบอกว่าความรักอ่ะมันห้ามกันไม่ได้หรอก ตอนจะมาก็มาแบบฉับพลันนะครับ ตอนจะไปก็ไปแบบฉับพลัน มันไม่มีอะไรกะเกณฑ์ได้นะครับ กับความรู้สึกของกันและกันเนาะ ดังนั้นก็อดทนพยายามตั้งใจต่อสู้ไปนะครับ เด็กถือดาบ สักวันหนึ่งเราจะได้รับโอกาสดีๆ ส่วนใครที่ยังอยากอยู่กับความสัมพันธ์ก็ยังพอที่จะประคับประคองไปได้นะครับ เพียงแต่ก็ต้องให้เวลาในการที่เราต้องแบ่งเวลาให้เป็นนะครับ ต้องรักตัวเองด้วย ต้องใส่ใจตัวเอง ดูแลตัวเองนะครับ ไพ่ใบนี้คือการ healing ตัวเอง แล้วคุณจะมีชัยชนะความสำเร็จในสิ่งต่างๆ อดทนรอคอย เมื่อไหร่ที่เขามีความรู้สึกที่ดีกับเรา เขาก็จะกลับมาหาตัวเรา แล้วก็สามารถที่จะเหมือนกับ สนใจเราดีขึ้น พัฒนากับเราดีขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ใช่คู่ของเราผมแนะนำว่าเราควรจะต้อง move on ดีกว่า เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้เริ่มต้น แล้วก็กลับมาสู่สิ่งที่เป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ